โปรโมชั่นลดราคาล้างสต็อกนะครับ เป็นปีใหม่พอดีเลย เป็นผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่ได้ตรานกยูง สีน้ำเงิน ดูสิครับ สวยไหม หมายเลข J1 508 สีต้องดูที่สะท้อนเงากระจก อันนั้นคือสีที่แท้จริง สำหรับด้านหน้าทำให้เห็นว่าเวลาแสงน้อยแสงมากต่างกันยังไง ถ้าแสงมากจะออกเป็นสีทอง ถ้าแสงน้อยจะออกเป็นสีเขียวก้านมะลิ เห็นไหมครับ นี่คือคุณสมบัติของไหมแท้ทอมือ ราคา 8,500 บาท ลดพิเศษเหลือ 8,000 พร้อมส่งครับ อันนี้เรียกว่าลายดอกลำดวน ยกไหม เห็นไหมครับ ยกไหม 2 เมตร แล้วก็มีผ้าพื้นที่ชายตรงห้อยป้ายตรานกยูงเนี่ยนะครับ สวยทีเดียว หมดแล้วหมดเลยนะครับ ในราคานี้ ในผ้าแบบนี้ สวยสดสะดุดตา ราคาถูกใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ตามหมายเลขตามช่องทางที่ให้ไว้ ผืนอื่นมีไหมคุณลุงที่ลดราคาปีใหม่อ่ะ มีครับ ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับ 0864686900 0885909786 ครับ